อ่ะโยนมาโยนมาโยนมา อ้าว
เพิ่งจะผ่านพิธีลงนะหน้าทองไปไม่ถึงสิบนาทีก็มีคนมารุมขอถ่ายรูปแบบนี้
อ้า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะของหลวงพ่อท่านดี
ว
หรือน้องอิมจะอุปทานไปเองกันแน่ แต่จะเพราะอะไรก็แล้วแต่พี่ก๊อตก็เปิดโอกาสให้น้องอิมได้ส่งเสน่ห์กันเต็มที่ไปเลย
ฉี่หรือเงา
ก็แหมดูท่าทางน้อง
ปวดท้องเลย
จะ จนออกนอกหน้าสักขนาดนั้น แต่อย่ามัว
อ้า
ครับน้องอิม
ว
รีบออกเดินทางกันตามที่ ไปต่อตลาดเป้าหมายข้างหน้าตลาดท่านา
เฮ้ยเห็นไหมอากาศก็เป็นใจแดดร่ม ลมพัดเดี๋ยวก่อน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  เมื่อกี้
อ่ะโยนมาเร็วลูกโยนมาเร็ว
ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเขาให้เราไปไหนอ่ะ เขามัวแต่คุยกันเรื่องเสน่ห์อย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวมันก็ชอบเรามาดิ เอางี้นี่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  เรื่องแม่งจริง แหม
อ่ะโยนมา
เดี๋ยวจะใช้ เชื่อทองพี่ เน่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  หนึ่ง สอง
ฟันหนูขึ้นกี่ซี่แล้วคะ จะเอ้ย มาน้อยนี่ จะแล้วเหรอ จะ น้ำทิพย์จ้า น้ำทิพย์จ้าใครเยี่ยวแตกใครฉี่แตกจ้า
เอาละสิ เกิดจะดวงดีขึ้นมาซะงั้นอุตส่าห์แยกกันตั้งแต่วัดบางพระแล้ว แต่ทั้งพี่ก๊อตและน้องอิมก็ยังโบกเจอรถคุณลุงใจดีคันเดิมเข้าอีกจนได้ แถมคุณลุงก็ยังมุ่งหน้าไปตลาดท่านาเหมือนกันอีกต่างหาก งานนี้ถ้าไม่เรียกว่าโชคช่วยก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วครับ ทั้งคู่นั่งรถมา
โอ้
ตลาดท่านากันแล้ว น้องอิม
โอ
เข้าไป้ในตลาดทันที
โอ้
เท่านั้นคงไม่เกินกำลังคนอยากมีแฟนไปได้หรอก
โอ้
อันนี้อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ครับอยากซื้อขมิ้น
โอ้
นี่ครับ
มาทางนี้มา มาทางนี้มาหันมาทางนี้มา
และผมว่า
จ้ะ จี จ้ะ ดูดูดูแม่ถอด
ขอบคุณมากครับ ไม่มีดันด้วยอ่ะ เขียนดวงเหรออ๋อไม่เขียนดวง อันเรื่องแม่นอนได้แล้ว
แม่ตลกกันออกแล้วสิครับ
เอาโยนมาให้แม่ดิเอาไปกินทำไมล่ะหลง
ตามหามาทั้งวันไหนที่ ครบทั้งหมดตามรายการที่อาจารย์ที่สั่งมาแล้วแม่ของแบบนี้มีความพยายามอยู่ที่ไหน จริงๆเลยนะครับ และคราวนี้ คงจะได้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นสมใจ แต่อย่าลืมขอให้อาจารย์ติ๊กจัดหนักเอาชนิดที่ใครเห็นใครรักกันไปเลยก่อนแล้วกันนะครับพี่น้อง
เร็วดิใครไม่อยากได้หนูไม่อยากได้พี่ไม่อยากเลยพี่ไม่อยากเลย
ตาย อะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ ดึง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 เอ้ย ดึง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  ดึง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 อะไรดึงอะไรดึง ดึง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  ดึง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 จ๊ะเอ๊ะ จี จ๊ะ หนึ่งอะหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะหนึ่ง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 อะหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งดึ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 ง ดึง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 
เอาแล้วไง